ก็ได้ถอนมาได้อยู่ที่ 94,466 BNB นะครับ การชำระปกติที่ถอนมาเมื่อกี้ก็ได้อยู่ที่ 155 Satoshi ETH นะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Money Online นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะมารับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บเคลมเหรียญนะครับ เข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติของเว็บนี้นะครับ ก็จะเป็นการ Faucet นะครับ แล้วก็ทำ Offer Wall นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สายทำ Offer Wall ผมก็แนะนำเว็บนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นความสำเร็จรายวันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการแข่งขันนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้ อันนี้จะเป็นการจ่ายทันทีนะครับ ตรงนี้นะครับ เหรียญที่มีให้เราเลือกถอนได้นะครับ ก็จะมี Bitcoin Ethereum Litecoin Dogecoin Dash แล้วก็ Bitcoin Cash TRX Digibyte นะครับ แล้วก็ Zcash Fiora USDT Binance นะครับ แล้วก็ Solana นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สมัครเว็บนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ วันนี้ว่ายังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ เว็บนี้นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.005 นะครับ ประมาณนี้มีเหรียญให้เราเลือกถอนอยู่ประมาณ 18 เหรียญนะครับ ก็เราถอนแล้วเหรียญจะเข้ากระเป๋าทันทีเลยนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าลงชื่อได้เลยนะครับ ก็เว็บนี้มีให้ดาวน์โหลดใน Google Play ด้วยนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค ให้เรากดที่คำว่าลงชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้หรือนามแฝงเราก็ได้นะครับ เราก็ตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็แก้แคปชั่นตรงนี้ด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ เว็บนี้ต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับ เว็บนี้นะครับ เพื่อนๆต้องยืนยันอีเมลด้วยนะครับ โอเค ผมได้สมัครไว้แล้วเดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค พอเราเข้าสู่ระบบมาเราก็จะเจออยู่หน้านี้ อันนี้เราสามารถโหลดได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะโหลดเป็นเว็บมาทำนะ เป็น แอปมาทำนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนสะดวกทำในเว็บไซต์ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆโหลดเป็นเว็บมานะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำในเว็บอย่างนี้ จะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เพราะ Google Chrome จะแปลได้นะครับ โอเค ตอนนี้กระเป๋า Express Crypto ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับ เหรียญชิบะเราก็อาจจะยังไม่ได้นะครับ ก็จะได้เหรียญหลักๆที่เข้า Faucet Pay นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นเหรียญของผมที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันว่าเว็บนี้ยังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีหาเหรียญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาในหมวดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ faucet นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 0.00055 USD นะครับ เว็บนี้เขาก็จะเรียกเป็น USD นะครับ ตรงนี้ในเวลา 5 นาที วันนึงเคลมได้อยู่ที่ 288 ครั้งนะครับ วิธีการทำก็ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ พอเสร็จแล้วก็แก้ captcha ข้างบนนี้ด้วยนะครับ โอเค อย่างข้างบนนี้อันนี้จะเป็น 505 อย่างนี้นะครับ 505 แล้วก็ 002 โอเค เหมือนผมจะผิดนะครับ พอผิดเราก็รีเซ็ตตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกใหม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น 505 ปุ๊บ ตรงนี้จะเป็น 005 อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ อย่างนี้แล้วก็กดเลื่อนลงมารับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รอเวลาอีก 5 นาทีนะครับ มาเคลมใหม่ก็ได้อยู่ที่ 0.00055 USD นะครับ โอเค ประมาณนี้ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็น short link นะครับ ก็วันนี้ของผมมีอยู่ที่ 41 short link นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้เหรียญอยู่ที่ 0.0246 US ดอลลาร์นะครับ โอเค ก็ทำ1ครั้งเราจะได้อยู่ที่ 0.0006 USD นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็กดทำได้เลยนะครับ โอเค ส่วน PTC ตรงนี้นะครับ PTC ตรงนี้ ก็วันนี้ของผมมีอยู่ที่ 18 PTC นะครับ ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้อยู่ที่ 0.0041 นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าดูตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะเด้งมาหน้านี้ โอเค เขาก็จะจับเวลาตรงนี้ 5 วินาทีหรือ 10 วินาทีอะไรประมาณนี้ตามเวลาที่กำหนดนะครับ พอเสร็จก็ให้เพื่อนๆแก้ captcha ตรงนี้แล้วกดตรวจสอบแล้วเราก็ออกจากหน้านี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้ ก็ได้เพิ่มมาอยู่ที่ 0.002 USD นะครับ แล้วกดตกลง โอเค อันต่อไปจะเป็น Offer Wall นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบทำสายทำ Offer Wall นะครับ ผมก็แนะนำได้เลยนะครับ เว็บนี้นะครับ อันนี้จะเป็นความสำเร็จนะครับ โอเค ถ้าความสำเร็จทำการ faucet ครบ 5 ครั้งนะครับ เราจะได้อยู่ที่ 0.0001 นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ ที่เขามีบอกไว้นะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ เพื่อนๆจะเล่นหรือไม่เล่นก็ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆที่เล่นกันไปด้วยที่ได้รับรางวัลที่ถูกรางวัลผู้โชคดี 10 ท่านสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เมื่อ 5 วันที่แล้ว 20 ชั่วโมง 1 สัปดาห์ 6 วันนะครับ แล้วก็ 3 สัปดาห์ 20 ชั่วโมงนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ก็จะเป็นการเสี่ยงดวงนะครับ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Leaderboard นะครับ Leaderboard ก็เอาไว้เช็คอันดับของผู้ที่ติดอันดับนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เช็คได้นะครับว่ามีใครที่ติดอันดับอยู่บ้างนะครับ อันนี้จะเป็นกระดานผู้นำการแข่งขันการอ้างอิงนะครับ อันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นกระดานผู้นำระดับนะครับ ผู้ใช้ระดับสูงสุด 20 อันดับแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นการ faucet นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นการ short link นะครับ ทุกอันเขาจะจัดอันดับหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นทำ offer wall ก็ยังไม่มีใครทำ offer wall นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นการอ้างอิงนะครับ ก็คือการเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครอันนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคต่อไปตรงนี้จะเป็นหมวดของการลงโฆษณานะครับ ตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆมาลงนะครับ โอเค ส่วนตัวเลือกตรงนี้ก็จะเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เอารหัสผ่านเก่ามาใส่นะครับ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านใหม่ รหัสผ่านใหม่แล้วกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเช็คประวัตินะครับ ก็ประวัติที่เราทำนะครับ Faucet นะครับ Short Link PTC แล้วก็เสี่ยงดวงนะครับ Offer Wall แล้วก็การถอนนะครับ ตรงนี้เราเช็คได้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นออกจากระบบ ตรงนี้จะเป็นสนับสนุนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมาถอนให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ายังจ่ายอยู่หรือเปล่านะครับ เว็บนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.005 นะครับ โอเค นี่เขาก็จะมีบอกไว้นะครับ ว่าถอนขั้นต่ำเท่าไหร่ อย่างสมมุติผมจะลองเลือกเหรียญมาเหรียญนึงเอาไปผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนเป็นเหรียญ Ethereum ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเค ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.005 USD นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 0.4 USD นะครับ ก็ถ้าผมถอนทั้งหมดผมก็จะได้เหรียญอยู่ที่ 0.0001 นะครับ ก็คือ 12,733 ซาโตชิ Ethereum นะครับ ETH นะครับ โอเค วิธีการถอนนะครับ ผมจะบอกเทคนิคนะครับ ของเพื่อนๆคนไหนที่จะถอนเหรียญ Ethereum เข้ากระเป๋า Faucet Pay นะครับ อาจจะใช้ได้เป็นบางเว็บนะครับ หรืออาจจะใช้ได้ทุกเว็บนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีกระเป๋า MetaMask นะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆเอาอีเมลของ Faucet Pay ใส่ไปเลยนะครับ ที่เราสมัคร Faucet Pay นะครับ โอเค อย่างอันนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอใส่อีเมล Faucet Pay สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเพื่อนๆใส่อีเมลของ Faucet Pay ที่เพื่อนๆจะถอนเป็นเหรียญ Ethereum เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะได้ถอนเป็นเหรียญ Ethereum นะครับ เข้า Faucet Pay นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆเอาอีเมลที่เพื่อนๆสมัครของ Faucet Pay มาใส่ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เอา MetaMask มาเชื่อมกับ Faucet Pay นะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็ได้ลองทำไปดูแล้วนะครับ ก็เหรียญก็เข้านะครับ ก็ผมก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะครับ เป็นรอบนี้นะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆเช็คอีเมลของ Faucet Pay ของเราให้ดีนะครับ โอเคพอเสร็จก็ให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับปุ๊บ อย่างนี้แล้วก็รอเว็บโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคเขาบอกว่ายอด Faucet มีไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้นะครับ ก็เหมือนเหรียญจะ ในเว็บมีไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองถอนเป็นน้อยๆก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ โอเค ผมจะลองถอนเป็น 0.04 อย่างนี้นะครับ ลองกดถอนตรงนี้ว่าเหรียญจะมีพอไหมนะครับ ถ้าเหรียญมีไม่พอ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ดีกว่านะครับ โอเค ผมก็จะถอนไปอยู่ที่ 0.05 อย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเรากดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ ผมจะถอนอยู่ที่ 0.05 นะครับ ว่าเหรียญจะพอไหมนะครับ โอเค แล้วก็รอเว็บโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ผมขอเลือกเป็น Ethereum ก่อนนะครับ 0.05 อย่างนี้ ลองกดถอนดูนะครับ ว่าพอไหมไม่พอนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะถอนเป็นเท่าขั้นต่ำเลยนะครับ 0.005 อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเลือกเป็น Ethereum นะครับ อย่างนี้ โอเค แล้วกดถอนได้เลยนะครับ คลิปก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ โอเค ถ้าถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.005 USD นะครับ เขาจะบอกว่าถูกส่งไปยังบัญชีของคุณแล้วนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าใช้เป็นลิงก์กระเป๋า เป็นอีเมลที่เราใช้สมัครกระเป๋า Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าไหมนะครับ เราก็มาดูที่ Faucet Pay แล้วก็ลองรีดูนะครับ โอเค นี่นะครับ เว็บนี้ก็เข้ามาอยู่ที่ 155 ETH นะครับ การชำระปกตินะครับ เว็บนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาลองถอนเป็นอีกเหรียญนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองถอนเป็นเหรียญ BNB นะครับ เข้า Faucet Pay นะครับ เป็นเหรียญ BNB นะครับ หรือ Binance นะครับ ก็ผมก็จะใช้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้เป็นลิงก์กระเป๋า เป็นอีเมลที่เราใช้สมัครกระเป๋า Faucet Pay นะครับ พอเสร็จให้เพื่อนๆกดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ มาดูกันว่าเหรียญจะเข้าไหมนะครับ โอเค ก็ได้ถอนมาอยู่ที่ 0.4 นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Faucet Pay ว่าเหรียญเข้าไหมนะครับ โอเค ผมก็ได้ถอนมาได้อยู่ที่ 4,466 BNB นะครับ การชำระปกติที่ถอนมาเมื่อกี้ก็ได้อยู่ที่ 155 Satoshi ETH นะครับ การชำระปกตินะครับ โอเค เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำอยู่นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็สมัครและทำได้เลยนะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ เว็บเคมนะครับว่าเว็บไหนจ่ายอยู่ไม่จ่ายอยู่ถ้าไม่จ่ายอยู่เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงชื่อคลิปให้นะครับ ว่าไม่จ่ายนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ